โบว์มิกค์ผลัดกันอวดความหวาน แฟนๆเห็นแล้วฟินหนักมาก ขึ้นแท่นคู่รักข้ามช่องอีกคู่ซะแล้วค่ะ สำหรับคู่หวานมิกโบ มิกค์ทองระย้าและสาวโบเมลดาสุขศรี เพราะทั้งคู่ได้ออกมายอมรับเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ถึงสถานะระหว่างกันจะใช้คำว่าแฟนก็ได้ไม่ติด แถมยังขยันหยอดขยันหวานออกสื่อกันอยู่บ่อยๆอีกซะด้วย และล่าสุดก็เสิร์ฟความฟินเอาใจติ่งคู่จิ้นอีกแล้วล่ะค่ะ เมื่องานนี้หนุ่มมิกควงสาวโบไปทานอาหารที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักผลัดกันถ่ายรูปลงใน ไอ จี Story รัวๆ เรียกว่าทริปนี้จัดเต็มทั้งกินทั้งเที่ยว ซึ่งทางด้านมิกก็ลงรูปคู่โบ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นน่ารักสั้นๆว่าเจ้าแก้มป่อง เป็นเอ็นดูเจ้าความรักของคู่นี้จริงๆ ทำเอาถูกใจแฟนคลับมาก จัดมาอีกเลยจ้า โมเมนต์หวานๆ แฟนคลับยังไหวอยู่ ขอบคุณข้อมูลภาพจาก อินสตาแกรม มิกค์ทองระย้าและโบเมลดานะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ